สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ งานใหม่ของเรานะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะล็อตนี้ถือว่าเป็นล็อตที่ 5 หรือที่ 6 ได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพี่เบิ้มสีเงิน แล้วก็พี่เบิ้มสีทองนะคะ ขายดีมากนะคะ ตัวไซส์ใหญ่ที่สุดในร้านนะคะ แล้วก็ เป็นของหายากด้วยนะคะ นี่นะคะมาดูรายละเอียดกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านข้างเนาะ อันนี้นะคะเป็นล็อตใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วของพร้อมส่งนะคะ ของร้านเรานะคะโมเดลมนุษย์อวกาศพร้อมส่งทั้งนั้นเลย ใครสนใจสามารถกดสั่งได้แล้ววันนี้นะคะ